ทั่วไทยทั่วโลกขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อสวัสดีพี่ยูสวัสดี เอ ไอ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจโอ้ยยุงกัด ยุงกัด ยุงกัด น้ำสวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ Hello everyone for watching thank you so much สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <coughs> เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องผู้ใดน้ำท่วมบ้านก็ได้ สู้ๆเอาเป็นหนึ่งกำลังใจให้ผ่านพ้นอุปสรรคสวัสดีค่ะห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างทุกประการบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเดี๋ยวก็เบิดหน้าฝนแล้วล่ะพี่น้องขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง อัน <laughs> งวดก่อนนั่นผู้เขาเจ้าว่าสิมาซอยป้าเดือน ให้ซอยทางอัน อันพี่เด้อพี่น้องได้เงินเทิงอันพี่ยูเทิงป้าเดือนเจ้าก็ได้บุญนำให้มาซอย Super Thanks Super Chat Super Sticker เด้อพี่น้องเพราะว่าป้าเดือนบ่ให้อั่นบัตรเบอร์ธนาคารผู้ใดคันอยากซอยก็มาซอยไปมาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้ป้าเดือนมาซอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางพี่เอาโอ้ยป้าเดือนก็ได้คือเก่าล่ะสิได้ให้ค่านมหลานได้ค่าเลี้ยงหลานได้ค่าเลี้ยงทางบ้านทางบ้านก็แฮ่งมีแต่ปัญหาอยู่ขอบคุณสามล้านดวงใจสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ได้กดไลค์กดแชร์จักหน่อยก่อนกดไลค์กดแชร์โอ้ยอยากนอนเนี่ยก็นั่นนะอยากนอนสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องคันผู้ใดสิอนุเคราะห์สงเคราะห์ก็ทางพี่เด้อพี่น้องทาง Super Thanks Super Sticker Super Chat พี่เด้อ